อ๋อใช่ที่เราจะมาพูดคือเรื่องโปรเจกต์วันเกิดค่ะไม่ใช่โปรเจกต์วันเกิดสิใช่ไหมเขาเรียกว่าอะไร Birthday Project ก็ถูกแล้วโปรเจกต์วันเกิดนั่นแหละหนูเห็นที่ทุกคนทำมาแล้วทุกคนอาจจะเห็นแล้วแหละหนูพิมพ์ข้อความขอบคุณไปในเฟซก็อยากมาขอบคุณแบบขอบคุณต่อหน้าว่าขอบคุณนะคะน่ารักมากๆจะบอกว่าหนูอยากได้มากๆก็คุณแม่คะคุณแม่คะ <laughs> แม่น่าจะดูอยู่แหละหรือเปล่าหรือแม่อาจจะงอนแล้วก็ไม่ดูเรานั่นแหละแต่น่ารักมากทุกคนไม่รู้ทุกคนเห็นกันหรือยัง insert ภาพค่ะติ้งไม่มีใคร insert ให้ด้วย ทุกคนจะเห็นไหมทุกคนหรือทุกคนเห็นกันแล้วอะก็เห็นกันแล้วหรือเปล่าคะหนูจะได้ไม่เปิดถ้าทุกคนยังไม่เห็นหนูจะได้เปิดจะให้ทุกคนดูความน่ารักของมันไม่ใช่ของมันสินค้าชิ้นนั้นหมวกก็น่ารักใช่น่ารักหมดเลยทุกคนจะบอกว่าชอบหมดเลยจริงๆตอนแรกอะตอนแรกอะไรตอนแรกหนูส่งไปหาคุณแม่ใช่ไหมแล้วก็แบบกระซิบแต่คุณแม่ช่วยอุดหนุนแบบช่วยเขาซื้อกันหน่อยแบบเพราะหนูอยากได้แล้วก็จะมาเก็บเองแล้วสักพักหนูก็เลยแบบเออเราเก็บเองคนเดียวไม่น่าพอก็เลยกะว่าจะซื้อไปให้แบบคุณยายด้วยเพราะว่าคุณยายก็เขาแรกคุณยายกับคุณน้าหนูตามอยู่คอยเป็นกำลังใจคอยนั่นให้ก็เดี๋ยวจะซื้อไปให้ยายด้วยแต่ไม่รู้ว่าหมีจะซื้อให้ไหมแต่นั่นแหละเดี๋ยวจะแอบไปซื้อนี่ได้แก้วน้ำใบใหม่ใช้แล้วเย้ใช้บ่อยๆนะใช้แล้วนึกถึงโยเกิร์ตด้วยไม่สิต้องใช้แล้วนึกถึงคนทำใช่ไหมไม่ใช่นึกถึงหนูหรือนึกถึงหนูไม่รู้ตัวเห็นแล้วก็ขอบคุณมากๆค่ะคุณแม่ก็ชอบมากๆทุกคนชอบมากๆนั่นแหละหนูพูดไปแล้วหรือเปล่าพูดไปแล้วสิเพราะว่านั่นแหละคุณพ่อยังเหมือนอยากได้เลยทุกคนเดี๋ยวเอาแชทลงดีกว่า <laughs> เป็นการแกล้งพ่ออีกทางหนึ่ง เดี๋ยวเราลองไปแคปมาลง คุณพ่อบ่นอยากได้อยากได้แก้วแล้วก็บอกว่าให้คุณแม่เอาให้แม่เอาอะไรสักอย่างแม่บอกให้แม่เอาหมวกไปพ่อจะเอาแก้วอะไรก็รู้พ่อพ่อกับแม่แบ่งกันเรียบร้อยแล้วแบบมันพันสองเก้าสิบใช่ไหมคะแม่ก็จะแบ่งว่าเอออันนี้ใครเอาไปอันนี้ใครเอาไปแล้วก็เถียงกันสุดยอดไปเลย